สวนสยามทะเลกรุงเทพเมื่อ 44 ปีที่แล้วครับ หนังเรื่องไอ้ถึกทหารโข่งเข้าไปถ่ายทำที่นั่นอยู่ฉากนี้ฉากเดียวละครับฉากที่คุณนันทิดา มายืนคุยกับคุณลักษณ์อภิชาติ แล้วก็มองไปที่สไลเดอร์นะครับ ซึ่งเป็นจุดเด่นจุดขายของสวนสยาม เมื่อปีนั้นนะครับปี 2523 ครับ 2523 นี้ผมยังไม่เข้ากรุงเทพนะครับแต่ว่ามีโอกาสได้เห็นสวนสยามที่เขาโฆษณาว่าเป็น ทะเลกรุงเทพ ก็จากการที่ได้ดูหนังนี่แหละครับสมัยนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าห้างสรรพสินค้าในกรุงเทพนะครับ เวลาเปิดใหม่ๆนี่ก็มักจะมีหนังนั้นเข้าไปถ่ายทำนะครับใช้เป็นส่วนหนึ่งของหนัง หรืออาจจะเรียกว่าเป็นการโฆษณาแฝงก็ได้นะครับเพราะว่า เป็นโฆษณาที่ได้ผลจริงๆนะครับคนที่ไปดูหนังในสมัยนั้นเห็นภาพแบบนี้ในจอหนังก็จะตื่นตาตื่นใจนะครับ ผมเองเห็นนะครับสมัยนั้นก็ยังคิดว่า ถ้ามากรุงเทพแล้วคงจะมีโอกาสได้ไปเดินดูนะครับไม่ว่าจะเป็นที่สวนสยามที่แดนเนรมิต หรือว่าที่แฮปปี้แลนด์นะครับก็ ล้วนแต่มีหนังไปถ่ายทำและทั้งนั้นแหละครับสมัยที่เข้ามาเรียนรามคำแหงนะครับที่หัวหมากก็มักจะมีบัตรนะครับของสวนสยาม หรือว่าแฮปปี้แลนด์นะครับมาแจกเป็นบัตรลดราคานะครับสำหรับนักศึกษา ถ้าจะเข้าไปเที่ยวไปดูหนังอะไรอย่างนี้ก็จะลดราคานะครับ บางทีก็ชวนกันไปดูนะครับเพราะคิดว่าเฮ้ยไปดูดีกว่าเผื่อว่าจะเจอเขาถ่ายหนัง สมัยก่อนนะครับอยากดูเขาถ่ายหนังนะครับอยากเห็นว่าเวลาเขาถ่ายหนังนั้นเป็นอย่างไรนะครับก็เห็นถ่ายที่รามอยู่หลายเรื่องเหมือนกันนะครับก็สนุกดีนะครับดูเขาถ่ายหนังนะครับ